อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ
สวัสดีครับเพื่อนๆที่รักนักสะสมเหรียญเก่าแบงก์เก่ารวมทั้งเพื่อนๆนักสะสมมือใหม่ทุกท่านนะครับ ยินดีต้อนรับเพื่อนๆพี่ๆน้องที่เข้ามาสู่ช่องครูโด่ง Coin นะครับและครูโด่ง Channel หลักๆแล้วช่องครูโด่ง Coin และครูโด่ง Channel จะเป็นการแบ่งปันความรู้เกี่ยวกับเรื่องเหรียญกษาปณ์ของสะสม ที่สำคัญมีการอัปเดตราคาที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมเพื่อให้เพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบข้อมูลโดยทั่วๆกันนะครับ บางครั้งก็จะมีการรับซื้อเหรียญกษาปณ์เพื่อนำมาสะสม แต่ยังไงต้องขอบอกก่อนนะครับครูโด่งเป็นนักสะสมนะครับครูโด่งไม่ใช่พ่อค้าหรือแม่ค้าเพราะฉะนั้น การรับซื้อเหรียญเข้ามาจึงเป็นการรับซื้อเพื่อนำมาสะสมนะครับไม่ได้เป็นการซื้อมาเพื่อทำการขายต่อหรือว่าเก็งกำไรนะครับ เช่นเดียวกับคลิปนี้สำหรับคลิปนี้นะครับครูโด่งจะพาเพื่อนๆพี่ๆน้องๆที่เป็นนักสะสมมือใหม่นะครับนักสะสมมือใหม่ หรือว่าจะเป็นมือเก่านะครับมาทำความรู้จักกับอีกหนึ่งเหรียญนะครับซึ่งถือว่าเหรียญนี้ก็ถือว่าเป็นเหรียญหายากพอสมควร แล้วที่สำคัญมีราคาสูงนะครับไม่ใช่ปีพุทธศักราช 2542 หรือ 2544 นะครับ สำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาบอกกล่าวกับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆครูโด่งก็ต้องการที่จะประกาศรับซื้อด้วยนะครับครูโด่งให้ราคาสูงถึง 2,000 บาทนะครับ สูงถึง 2,000 บาทสำหรับเหรียญ25 สตางค์หรือว่าเหรียญสลึงนะครับถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีลองเช็คแล้วก็ลองตรวจสอบดูนะครับว่าเหรียญนี้มีอยู่ในมือของเพื่อนๆพี่ๆน้องๆหรือไม่นะครับ ครับผมสำหรับเหรียญที่ครูโด่งจะมาพูดถึงนะครับก็คือเหรียญ25 สตางค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 ซึ่งเหรียญ25 สตางค์ของในหลวงรัชกาลที่ 9 อย่างที่เพื่อนๆพี่ๆน้องๆทราบกันดีอยู่นะครับว่าจะมี2แบบ2รุ่นหรือว่า2ลักษณะ2เนื้อนะครับก็คือเหรียญที่จะเป็นลักษณะของเนื้อที่เป็นทองเหลืองแล้วก็เนื้อที่เป็นทองแดงนะครับ นี่คือตัวอย่างที่ครูโด่งนำมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆนะครับสำหรับเหรียญที่เป็นเนื้อทองเหลืองเนี่ย ผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2530 นะครับแล้วก็มาสิ้นสุดปี 2551 สำหรับเหรียญที่เป็นเนื้อทองแดงนะครับจะถูกผลิตมาตั้งแต่ปีพุทธศักราช 2551 จนมาสิ้นสุดในรัชสมัยของในหลวงรัชกาลที่ 9 นะครับก็คือปีพุทธศักราช 2560 สำหรับเหรียญที่มีราคานะครับที่แน่นอนก็คือเหรียญที่เป็นทองเหลืองนะครับปีพุทธศักราช 2542 และ 2544 อย่างนี้คือ 2 เหรียญนี้ก็คือราคาหลัก 5,000 ขึ้นนะครับ แล้วก็เหรียญปี 2530 เนี่ยที่มีราคา100 บาท 50 บาท 100 บาท หรือว่า 200 บาทแล้วแต่สภาพ แต่วันนี้ครูโด่งจะมาประกาศรับซื้อสำหรับเหรียญนี้นะครับก็คือเหรียญนี้เหรียญ25 สตางค์หรือเหรียญ1สลึงนะครับทองเหลือง บอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆนะครับทองเหลืองปีพุทธศักราช 2551 ปีพุทธศักราช 2551 นะครับเบื้องต้นครูโด่งรับซื้อในราคา 2,000 บาทนะครับแต่ถ้าเกิดเหรียญสวยราคาจะสูงมากกว่านั้นนะครับคือครูโด่งก็อยากได้นะครับสำหรับเหรียญนี้ถามในกลุ่มเพื่อนฝูงที่อยู่ในกลุ่มของนักสะสมนะครับเหรียญนี้ก็ ไม่ค่อยมีคนนำออกมาจำหน่ายนะครับสำหรับเหรียญนี้นะครับปีทองเหลืองนี่นะครับปีพุทธศักราช 2551 เนี่ยกับจำนวนการผลิต 255,600 เหรียญเท่านั้นเองนะครับสมัยก่อนตอนที่ออกมาใหม่ๆนี่เหรียญนี่ก็อยู่ที่แค่100-200 บาทปัจจุบันครูโด่งให้ราคา 2,000 บาทนะครับ ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีลองเช็คดู สำหรับเหรียญที่เป็นเหรียญ ทองแดงนะครับเหรียญที่เป็นทองแดงปีพุทธศักราช 2551 นั้นจำนวนการผลิตนะครับ93 ล้าน6แสนเหรียญถือว่าเยอะเลยนะครับแต่ว่าถ้าเป็นเหรียญที่ผ่านการใช้งานปี 2551 ที่เป็นสีทองแดงแบบนี้นี่ปัจจุบันยังไม่มีราคานะครับแต่ครูโด่งมองว่าถ้าเกิดเพื่อนๆมีเพื่อนๆพี่ๆน้องมีเก็บเอาไว้ก่อนก็ได้ครับเพราะว่าเราจะใช้หรือว่านำไปทำอะไรพวกนี้ก็ยังไม่ค่อยมีมูลค่าเท่าไหร่แต่ถ้าเกิดเก็บไว้อย่างน้อยก็เป็นอีกหนึ่งเหรียญนะครับของในรัชสมัยของรัชกาลที่ 9 ถือว่าเป็นเหรียญที่น่าสะสมแล้วก็ยังหาพอได้เจออยู่นะครับ ทีนี้มาพูดถึงเหรียญปี 2551 แต่ต้องขอบอกเพื่อนๆพี่ๆน้องๆก่อนนะครับว่าครูโด่งไม่มีเหรียญนี้นะครับ 2551 เหรียญทองเหลืองครูโด่งไม่มีนะครับพอไม่มีก็เลยต้องขออนุญาตว่าหาตัวอย่างให้ดูไม่ได้นะครับ แต่ก็จะมีรูปภาพให้ดูนะครับ เพราะฉะนั้นครูโด่งก็เลยอยากได้นะครับผมถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆมีแล้วต้องการที่จะจำหน่ายนะครับทักทายเข้ามาหรือว่าถ้าใครยังไม่แน่ใจไม่แน่นอนนะครับลองเช็คในกระปุกออมสินดูนะครับเช็คดูเฉยๆก็ได้ถ้าเกิดมีแล้วสนใจที่จะจำหน่ายก็บอกครูโด่งนะครับครูโด่งอยากได้นะครับเหรียญ25 สตางค์ย้ำนะครับเหรียญ25 สตางค์ทองเหลือง ปีพุทธศักราช 2551 ปีพุทธศักราช 2551 ราคาสูงถึง 2,000 บาท หรือมากกว่านั้น เช็คด่วนเลยนะครับถ้าเกิดมีก็ทักทายหรือว่าถ้าเกิดใครไม่รู้ว่าเฮ้ยมันมีราคาหรือว่าพอทราบแล้วมีราคาไม่จำหน่ายก็ไม่ว่ากันแต่ถ้าเกิดมีแล้วอยากจำหน่ายนึกถึงครูโด่งนะครับเบื้องต้นครูโด่งให้ราคา 2,000 บาท นี่ครับวันนี้ก็เลยนำเหรียญนี้เข้ามาพูดคุยบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆได้ทราบโดยข้อมูลโดยทั่วกันอีกครั้งหนึ่งนะครับสำหรับเหรียญ25 สตางค์ปีพุทธศักราช 2551 ถือว่าเป็นเหรียญหายากนะครับเพราะว่ายิ่งเป็นเหรียญ25 สตางค์ด้วยแล้วนี่คนส่วนใหญ่ก็จะนำไปบริจาคบ้างนำไปทำบุญบ้างหรือว่านำ หายจากระบบหมุนเวียนบ้างหรือว่าทางโลกศาสตร์ก็มีการจัดเก็บไปด้วยแต่ว่าเหรียญนี้มีราคาสูงนะครับ ครูโด่งให้ราคาขั้นต่ำก็ 2,000 บาท อย่าลืมนะครับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆลองเช็คดูนะครับ เหรียญ25 สตางค์ เหรียญ25 สตางค์ปีพุทธศักราช 2551 2551 แบบทองเหลืองนะครับแบบทองเหลือง ปีพุทธศักราช 2551 แบบทองเหลืองราคา 2,000 บาทนะครับ นี่วันนี้ก็เลยนำข้อมูลดีๆมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแต่ว่าหลักๆแล้วครูโด่งก็เห็นอยู่นะครับว่าร้านใหญ่ๆเขาก็ประกาศรับซื้ออยู่นะครับแต่ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่ๆน้องๆสนใจที่จะขายให้ครูโด่งครูโด่งให้ราคา 2,000 บาทนะครับ สำหรับเหรียญนี้คือเหรียญนี้ผลิตน้อยครับผมแล้วก็เป็นปีสุดท้ายรุ่นสุดท้ายที่เป็นเหรียญทองเหลืองด้วย ก่อนที่จะมาเปลี่ยนเป็นเหรียญทองแดงนะครับจึงทำให้เหรียญนี้ถือว่าเป็นเหรียญหายากแล้วก็เป็นสิ่งที่นักสะสมโดยทั่วไปทั้งนักสะสมมือเก่าและนักสะสมมือใหม่อยากจะได้ไปครอบครองนะครับสำหรับเหรียญนี้ 2551 นะครับ นี่ครับผม นี่ถ้าเกิดเพื่อนๆพี่น้องมีทักทายเข้ามานะครับ 2551 กับจำนวนการผลิตเพียงแค่ 255,600 เหรียญ นี่ครับผม วันนี้ก็เลยนำข้อมูลดีๆมาบอกกล่าวเล่าความให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญปี 2551 ที่เป็นทองแดงนี่ ขออนุญาตนะครับยังไม่ต้องทักทายมานะครับเพราะครูโด่งไม่รับนะครับ ทักทายมาก็ไม่ตอบนะครับหรือตอบไปแล้วก็บอกว่าไม่ทักทายกันแล้วก็ไม่รับอย่าโกรธกันนะครับครูโด่งรับทองเหลืองปี 2551 เหรียญ25 สตางค์ ทองเหลืองปี 2551 นะครับแต่ถ้าเกิดใครมีเหรียญ50 ตังค์ปี 2551 ตอนนี้ก็อย่าเพิ่งยังไม่ต้องทักมานะครับรับเฉพาะเหรียญที่เป็นเหรียญ25 สตางค์เท่านั้น ครับผม วันนี้หวังว่าพอเป็นประโยชน์เป็นความรู้ให้กับเพื่อนๆพี่ๆน้องๆแล้วก็อัปเดตราคาและพร้อมกับประกาศรับซื้อ เหรียญ25 สตางค์2551 เหรียญนี้ด้วย วันนี้มีเพียงเท่านี้สวัสดีขอบคุณครับ
อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กดติดตาม ให้ครูโด่ง Coin ด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ